กลับมาจาก เชียร์ฟุตบอลก็เดี๋ยวมาลงมือทำกับข้าวต่อเนาะ วันนี้จะทำวุกไก่จ้ะทุกคน ผัดเส้นมาม่าใส่ผักใส่ไก่ เรียกวุกไก่จ้ะ Chicken Wok ใส่กระเทียมสับ ไก่เราก็หมักไว้นะวันนี้ไม่มีสูตรนะทุกคนเนาะ ผัดไก่ก่อนจ้ะ เป็นสะโพกไก่จ้ะ โอ้ย โอ้ย โอเคจ้ะทุกคนเดี๋ยวเราพักไก่ไว้ก่อนนะ เพราะว่าจะแบ่งผัดสองรอบอะจ้ะ สุกแล้วจ้ะไก่ ผักที่เราเตรียมไว้อะ ผักก่อน แมทครับ มาจับกระทะให้แม่หน่อยลูก
ดู
ซอสที่เราเอ้ย ซอสที่เราปรุงไว้จ้ะ
ทำให้ดำ เอาเสียงแล้วหน่อย
อันนั้นคอมฮิตสีดำ
แล้วมาบอก อ๋อต้องจับดีๆทุกคน
ใช่ต้อง
โอ้ย โอ้ย
นะ โอ้ยเนาะอันนี้เป็น บรอกโคลีกับอันนี้ที่เรา
ดูสิแขวน
ลวกไว้แล้วจ้ะ ข้าวโพด นี่
มันจะรอ
นั่นบอกแล้วว่ามันชิหล่น
บอกแล้วว่ามันชิหล่น โอ้ยเนาะเส้นก็หล่น Så liksom trenger mer salt.
Vi må
Det känns lite torr.
Tørr.
Ja. Wok det är sån salt เยอะ
ซอสนี้เยอะ
เอาละคน
แป๊บหนึ่งนะทุกคน
แต่ว่ามันจะได้
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อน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 
ใช่มันฮ้อน ฮ้อนอีหลีโอเคไหมเนี่ย Are you okay?
โอเคอยู่ ได้แล้วทุกคนเสร็จแล้วเนี่ย
ตอนนี้มันน่ากิน
น่ากิน ไม่รู้มันจืดไปหรือเปล่า
Kanske ikke. Kanske.
จ้าเสร็จแล้วจ้า โอ้ย
มันหนักบอ
หนักแห้ง
หนักแห้งจะช่วยไหม ได้อยู่แม่เป็นแม่ที่แข็งแรงมาก
โอ้ยใหม่กระทะ
รีบบอก
กระทะนี่มัน ไอ้นี่ โอ้ น่ากินมาก
น่ากินอีหลี
อันนี้กิน เดี๋ยวทำห่ออีก
โอ้ Cold hearted. Break my life into pieces. This is my last resort.
ไม่เอา
Suffocation, vibration. ของใคร
ไปของใครเอาเถอะ
คนไหนก็ได้
เอาไปโหลด
โอ้ย
นี่ไก่ ไก่มันมีน้อยกว่า พวกผักพวกอะไร ใส่ไป เดี๋ยว
Kan du bara mig?
ไก่ไปไหนหมด <laughs> ไก่มันน้อยทุกคน ไก่ไม่ได้เยอะ กินผักกับเส้น เฮ้ย จ้าทุกคน วุกไก่จ้าผัดเส้นมาม่าใส่ไก่ใส่ผักเนาะทุกคน
วุกไก่
กินไปจ้ะ เหลือในถาดอีกเด้จ้ะทุกคน เยอะเลย
โอ้
ทักทายทุกคน วันนี้ ทักทายสิ
อะไรพูดวันนี้แล้วเขาจะพูดอะไร
ทักทายสิ
สวัสดีทุกคนสบายไหมผมสบายดี
อะไรเขาไม่ได้อยู่กล้องนานเขาลืม
วันนี้
วันนี้
กิน วันนี้กิน
วุกไก่ วันนี้ทุกคนกินวุกไก่อะไรก็ถามมาก
เขาคิดอยู่ก็ให้เขาคิดก่อนให้เขาพูดก่อนสิ
วันนี้กิน
เออคุณชอบ
วุกไก่มันก็เป็นวุกใส่ไก่
โอเค
วุกไก่
เอ้ย
แค่นั้น
ก็ใส่ผักด้วย
อ๋อเป็นวุกผักบอ
ครับ
โอเคทุกคน
ไป
ทุกคน เมื่อวาน ในผมจะกินก่อนนิดนึง
ไม่พูดเลย
เมื่อวานผม ทำงาน
อืม
กลับบ้านวันนี้
กลับบ้านตี 3
ตี 3
เมื่อวานไม่ทุนนอนดึกเขาไม่ได้กลับบ้าน เขาไม่ได้ถึงบ้าน
ก็เขากลับบ้านตี 3ถ้าตัวเองนอนดึกอันนั้นเขาเรียกว่านอนเช้าถ้าเห็นอะไรกลับบ้านน่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้เห็นอะไร
ก็ใช่ไงเขาเรียกว่านอนดึก อันนี้เขากลับเช้า
มันสนุกดี
เช้ามืด
มันสนุกดีแต่ว่าหลายคนโมโห
โมโหทำไมอ่ะ
เพราะว่าอาหารมาช้า เพราะว่าเตาอบเขาพูด
เตาอบเสีย
เขา
ความร้อนไม่ได้
เตาอบระเบิม
ใน เตา
เตาอบระเบิ่ม
ในมัน nästan เพราะว่า
มันเกือบ
มันเกือบเพราะว่า
ระเบิม
มันเกิดระเบิ่มมันเกือบระเบิ่มเลยเหรอ
ครับเพราะว่าเตาอบคิดว่ามันมีบรันนะ
มันไหม้
ก็มันปิดเอง
อ๋อมันก็ปิดเอง
ครับ
อืม
แล้วก็ทุกคนมาดูแต่ว่ามันยังไม่ไฟ ก็ทุกคนคิดว่ามันยัง
ใช้ได้
ใช้ได้แล้วก็ใช้อันนี้แล้วก็ไกลมัน14องศา
14 องศา
มันต้อง70
มันต้อง70 องศา
That's James. That's James.
อืม แต่ว่า มันก็ได้อาหาร
มันได้อาหารแต่ช้า
อือฮึ
ดีที่เขาไม่ลุกออกไปก่อน
อือฮึ
Det är för dåligt.
ครับ แต่ว่ามันสนุกทุกคนแล้วก็อาหารอร่อย
อืม
มีอาหารสามอย่าง
อืม
อืม แล้วก็ทุกคนได้เรื่อง เรื่อง
เหรียญ
เหลือง
เหรียญ
อือหือ
อืม อืม หาว่าเขาเถอะ
ไม่ได้ว่าอะไร
ก็
อยู่เฉย
ผมเป็นคนที่ชอบ
ชอบอะไร
เหรียญ
ชอบเหรียญ
ครับ
อืม
My God
Jättefin.
Hon var jättefin.
โอเค
Vill du se den? Jag får se den sen.
ครับ
ค่ะ
แม่เอาลงหรือยัง
เอาลงแล้ว
สวยมาก
อืม
ตั้งสอง ไม่ใช่ผมหล่อแม่สวย
เออผมหล่อแม่สวยว่ะ
อืม
หรอ
ฮะ
หรอ
เหรอ อะไรก็ถามเหรอเหรอแมทธิวหล่อเหรอ
อืม Så den var fin.
Det kan ikke si nei, kjenner du. Det er gave.
Ja, helt ärligt.
Men
Jag gillar inte den.
Gott jo.
Mm. Det var jättegott. Det var jättegott. Jag men detชิมไก่เลย
อือหือ
ไก่มันนุ่ม
ทุกคน มี สอบ presentation วัน อังคาร
Present วันอังคาร
มอหออีหลีทุกคนมันเยอะมาก
อืม
มัน40คำถาม
Present 40คำถาม
ในอ๋อใน40คำถามที่ผมจะรู้แล้วก็เขาจะบอกอ๋ออันยองเอา
อืม
คำถาม number
อ๋ออ๋ออืม
25 แต่มันยังต้องเขียนเยอะแล้วก็ต้องจำได้ทุก
ก็ไม่รู้ว่าเราจะได้คำถามไหน
ทุกอัน ก็ผมอยากทุกคนผมอยากให้ทุกถ้าทุกครูไปรถเมล์ใช่ไหม ผมอยากให้ทุก
ทุกคน
ใน คุณครู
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 รอแล้วก็รถเมล์ไม่มา แล้วก็เขารอนาน
อืม
เย็น ในเย็น ฝนตกหรือหิมะตก
Science
หิมะตกฝนตก แล้วก็รถเมล์ไม่มา
วันอังคาร
แล้วก็เขารอ
วันอังคารอยากให้คุณครูไปรอรถเมล์แล้วรถเมล์ไม่มารอถึงเย็น ฝนตกหิมะตกลมแรง คุณครูจะได้ไม่ต้องมา ขักเหน่
ผักแหน่
ก็ไม่น่ารักทุกคน พูดเราทำไม
ไม่ได้หัวเราะ มันสิเย็น เขาพูดเย็นตะโฟ
ถ้าผมจะมาพูดผมจะรู้ผมจะเรียนยังไง
คืออีพอเด้อเพิ่น ไปส่ง หมู่แมทธิวแล้วเพิ่นไปเอาของจักไปเอาของอยู่ไสสิกลับมาตอนใดก็บ่ฮู้จ้ะเพิ่นบ่บอก กินก่อนจ้ะบ่สน
อืมบ่สน
อืม
อืมอืม
อืม
อร่อยหรือเปล่า อร่อยอยู่นะ
ทุกคนที่ผมบอกผมชอบ เหรียญ
ผมชอบเหรียญ
ผมชอบเหรียญ แล้วก็เดือน ปีหน้า ผมจะได้เหรียญสีแดง
เหรียญทองแดง
เหรียญทองแดงเพราะว่าผมทำงานในมหาลัย1 ปี
ครบ1 ปี
Men är den röd eller en brons?
บรอนซ์
Vad sa du röd?
มันเรียกว่าสีทองทองสีแดง
Men du sa tongdäng.
ทองสีแดง
เขาเรียกว่าเหรียญทองแดงครับมันมีเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญ ทองแดง
Nej, du sa lendäng.
ทองแดง
ใช่อเล็กพูดเหรียญแดงก่อนตอนแรกอ่ะแล้วแม่บอกว่าเหรียญทองแดง
อืม อ่ะ
เอ่ม ครับ
พูดไม่เพราะน้อง Nej, kan du inte. ขาวช้อนของแมทธิว ขาวโบสน
อืม
อืม
อร่อยเนาะ
นี่อร่อย
ตักเอาอีกถ้าเหลือในถาดเนี้ยเพราะว่าตักใส่จานไว้ให้พ่อแล้ว ได้เหลือในถาดนี้ก็ ไว้ให้พ่อห่อแต่ตักเอาอีกได้
อือหือ
มันเยอะอยู่
เอมิว
ตอนนี้เดี๋ยวกินแป๊บเดียวก็หิวอ่ะ
อืม
เบาท้อง
เบาท้อง กินไหมหยอง
ฮะ
กินไหมหยอง
Jag ska ta allt.
Jag har inte fått mig kvar. โอ้พรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนอีกแล้ว ก็ต้องไป ไม่ได้ว่าอะไร
ต้องไปครับ
ไม่เป็นไรทุกคน
ไม่เป็นไรครับ เรียนวันหนึ่งวิชา
อือหือ
ไม่ได้ทั้งวันเหมือนของเขา
Så gott.
ก็ อเล็กจะเติมอีก เติม
ครับผมจะบอกทุกคน เมื่อวาน ตอนผมยกไวน์ทุกคน แล้วก็เทใส่แก้วใช่ไหม อ้าวผมเดินอย่างนี้ไม่ได้ ผมต้องเดิน อย่างนี้ เพราะว่าทุกคนทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ เดิน
Ursäkta mig, ursäkta mig.
เดี๋ยวน้องไป50คนมาได้ว่าประชุม
อืม
ผมเดิน
อืม
ครับ เดี๋ยวมันสนุกดี
ที่มันแคบอะสิ
เดี๋ยวว่ามันสนุกดี เพราะว่ามันทุกคนที่เรียน โปรแกรมผมแต่ว่า
อืม
ได้ปีที่แล้ว ที่จบ
อ๋อแล้ว
ได้ปีที่แล้ว มัน
อ๋อ
70องเอ้ย70ปี อายุ70
อายุ70เขามาทำอะไร
Feire.
ไฟเห รอ
Vi kjøper den husen, og det er vår navn i den.
อ๋ออืม
ก็สนุกดีทุกคน <sighs> บางทีผมไม่รู้จะ พูดยังไงให้ทุกคนเข้าใจ
ไม่รู้จะพูดยังไงให้ทุกคนเข้าใจ
ครับ
ก็ไม่เป็นไรก็ค่อยๆพูด
ทำไม่เที่ยวได้
ถามแมทธิวก็ได้
เชื่อ
โอ้โหอะไร
อ่ะ
อืม
นี่
จะเอาอีกไหม
บอก
จริง
พอแล้ว
พอแล้วได้เยอะแล้วอ่ะ
ได้เยอะแล้ว
อืม
And I, we don't wanna be like them. Sorry.
มา
We can make it to the end.
นมน่ะ1 ชั่วโมงแล้วแม่บ่ท่านได้ดื่มอยู่นม
แม่อยากได้บ่
ไม่ใช่อันนั้นนะของแม่อีกอันนึง
แม่อยากได้นมบ่
ทุกคน
อยากได้แต่มันช้า
ก็ไม่ต้องบน
ไม่ได้บอล
แม่จะทำให้แซ่บ
นมเขาทำมาแซบอยู่แล้วแค่แห่นละอูดฟระ
อัน ดม ทุกคน
Ska du ta en timme och hämta mjölken?
ผมจะบอกอะไรทุกคน จำได้บทที่ผมชอบเพลงใช่ไหมชอบเพลงที่มัน
Jag bara översatte.
มีในหัวใจ
กินใจ
กินใจผมจะบอกให้ทุกคนฟัง
ว่า
เขาร้องเพลง
เขาร้องเพลง
โอ้ nej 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 nej.
ฮุบปะโอเค เขาร้องเพลงเขา ไม่ได้เลือก
เลือกอะไร
ไม่ดื่ม
เลือกที่จะไม่ดื่ม
เพราะว่าเขาดื่มเขา
เพราะว่า
ไม่เลือกที่ไม่ดื่ม
ไม่เลือกไม่ดื่ม
ครับ เพราะว่าเขาจะดื่มทุกวันเข้าใจไหม เขาไม่เลือก ที่จะไม่ดื่ม
อ๋อแต่เพราะเขาดื่มทุกวัน อ๋อ
แล้วก็เขาบอกว่าตา
ตา
Kan ikke se bort på meg. ตาต้องดู ตาต้องดู
ตาต้องดู
แล้วก็เขาบอกตอนนี้
แต่ไม่ให้มองอย่างอื่น
เห็นทุกสี
Va?
เห็นทุกสี
ทุกสี แต่ว่าตอนนี้มันสี
Nej, jag tagit tre gånger.
เทา
Nej, jag kanske jag
ครับ
ตอนนี้มันสีเทา เพราะว่ามันไม่มีความรักแล้วมันถึงสีเทา
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ภาษาไทยมันไม่ดีทุกคน มันต้องภาษาอังกฤษ
เขาลืมเขาอ๋อdu
มันต้องภาษา
menar att det lät inte bra på thailändska?
นี่ คือ
Nej, jag tror att han inte var bra på thailändska. Jag tror det han menar.
Han kan ikke oversætte for rigtigt.
Nej, han menar att det inte höra bra på thailändska.
fordi det rimer mamma.
อ๋ออืม
มันดีไหม
เล็กลืมภาษาไทยเยอะมากเลย
Mm.
น่าสงสารนะ เพราะว่า <laughs> ไม่ได้พูดไม่ได้พูดไง อยู่กับแม่ครึ่งชั่วโมงเอง พอทำห่อข้าวทำคลิปเสร็จแล้วก็ไปก็ลืมแล้ว ภาษาไทย มันไม่ได้ใช้ไงลูก
สวัสดีครับคือฮัลโหล
<laughs> เขารู้อยู่ส่วน <laughs> เขาก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกแม่ <laughs> ก็โผดหรอกเนาะ
ต้องดูว่าเขาจำได้ไหม
เขาจำได้ แต่สมองมันช้าไปนิดนึงอ่ะ มันช้านิดนึง
อืม
มันคิดคำอยู่ไง
เขาไม่มีสมอง
เขามีสิ เออ
ไอ้
ขัดไง
อืมอืม
อืม
Så gott.
จานที่สองแล้วทุกคน
อร่อยมากมาม่า
โอ้ย
เฮ้ย
โว้ยบักปอบเนาะ
เสียงอันนั้นใช้ไม่ได้ มีแต่คนไทยใช้ได้
เสียง
โอ้ย
โว้ยมีแต่คนไทยใช้ฝรั่งห้ามใช้เนาะ
โอ้ย คิด
สุด
เฮ้ย
ว่ามีเสียง
เสียงดังเนาะ
เฮ้ย
Du får inte använda det där. Sorry, oh mamma.
แมทธิวดอกมันมักเว้าคำว่าเว้ย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยน่ะ
โอ้ยเนาะ
Nu måste jag gå.
เดี๋ยวกินอะไรให้มันเป็นอย่างนั้นน่ะ หยอง
Men alltså det är inte gott. Alltså.
Men det är gott, det var jättegott. Nu är det taskigt.
Alex, ska jag visa dig hur man gör? Alex จะเก็บถ้วยกับชาม Alex จะเก็บบล็อก
Hjälpa varandra. Det är snart färdigt.
Jag måste gå.
Du kan, nej, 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 du har inte bråttom någonstans.
Jag har bråttom.
Nu gör vi det här tillsammans här.
Jag har jättebråttom. Jag måste bli klar med den jävla texten.
Det går fort, det går fort.
อเล็กคิดว่าเขากินแล้วก็ไป เลย
Ska du och jag diska tillsammans då?
ไหน
Hörde du, jag försökte få mamma och mig att diska samman, men det gick inget bra.
Va? Dum i huvudet eller?
Fan vad skit.
เห็นไหมนะมันก็แป๊บเดียว
Det går inte snabbt.
Stannar du icke? Gör fortare. เว้ยหนัวเหือ
Alltså jag har inte varit här på jättelänge.
Så han vet inte vart något ska ligga.
กินแล้วต้องช่วยกัน มีเวลานิด หนึ่ง
Mamma, det var jättebra.
ช่วยกัน
ช่วยกัน
ฮะ
Jättegott.
จริงๆทุกคนอเล็กอยากกินข้าว
Ja, det är gott.
ต้องเข้าเซตเข้าไปเลย เขาไม่ได้ช่วยอะไร
Varför ska jag?
ไอ้ที่ต้องบอกเขาว่าเก็บ
อืม
แต่ว่าเขาไม่อยากเก็บต
Jag är inte hemma. Jag kan inte get.
อน วันนี้
วันนี้
Alltså är det här?
แต่ว่าตอนแม่บอกออกเขาก็ทำ
ตอนแม่บอกเขาทำ
Ja men för det.
ก็ทุกคนนั่นแหละ เวลาแม่บอกแล้วค่อยทำ
ไม่ถ้าแม่บอกไม่ทำ
ก็ไม่รู้เป็นยังไง
Ni mitt ansvar.
รีดด้า
Rida.
เที่ยงกันอยู่หันละทุก
Det där förstår jag inte. Alex, plocka upp den.
Stäng av.
โอเคจ้ะทุกคนเดี๋ยวฝากคลิปไว้ชำนิกจ้ะเดี๋ยวพบกันใหม่เนาะจ้าสำบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบาย